สตาร์ทมือแท้ ทีเดียวติด ไม่ได้แอคอยู่แล้ว
เออติดเฉยว่ะ
อย่างน่ากลัวเลย
Body is fantastic, all natural, not a piece of her is plastic.
โอเคครับก็วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะผมช่องบังซิบรอแซ่รูนะครับผมก็วันนี้เราอยู่บ้านพี่อ๊อฟนะ มาดูคลิปพี่นะที่บอกว่าน้องๆให้รีวิวอ่ะ เราไปดูคลิปนะ พี่ให้ดูไปคร่าวๆแล้วแหละ รถคันนี้พี่ก็ทำ58ชักเดิม อันนี้ก็ตากล้องหลานพี่อ๊อฟถือให้นะ รถพี่มันก็ไม่มีอะไรหรอกรถเลยนะครับกลางๆวันนี้เรา มาบุกร้านช่างอ๊อฟลงมิตินะครับหรืออ๊อฟ แกกำลังคุยกับเมียน้อยอยู่ นี่ช่างอ๊อฟนะช่างอ๊อฟหลายคนคงรู้จักก็แหละ
ถ่ายคลิปเฉย เฮ้ย ถ่ายอะไรเนี่ย
เอานี่รถใครเนี่ยพี่
รถสุดหล่อนะ
ใช่รถวิ่งสนามไหมพี่รถสนามพี่ เอาตอนแรกมันไม่ใช่สีนี้นี่พี่
ทำใหม่2011
อะไร2011
2021 2021
อันนี้ชื่อรถอะไรนะบุญหลง
ใช่ใช่
อันนี้น้องบุญหลงนะน้องบุญหลง อันนี้ก็ตลอ66ชัก5นะครับ ในสนามหลังถนนก็ได้ครับ สกิดทักมา
สนาม
เอาสนามอย่างเดียวนะครับสนามอย่างเดียว
หลังถนน
ใช้ในสนามอย่างเดียว
หลังถนนมีคันหนึ่ง
ก็ถ้าหลังถนนก็มีอีกคันหนึ่งนะครับใครสนใจก็สกิดได้ครับ หยอกหยอก รถคันนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็ แกเพิ่งเก็บสภาพใหม่นะคันนี้ เดี๋ยวถ้าน้องๆอยากให้รีวิวแบบ เต็มๆเลยก็เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจัดให้ครับ กับน้องบุญหลงนะน้องบุญหลง
นี่มึงมาดูอะไรเนี่ย
มาดูคลิก125ผมเนี่ย เดี๋ยวไปดูคลิกพี่ต่อดีกว่า คันนี้มันก็เหลือเปลี่ยนแปลงเซ็นเซอร์นะเพราะว่า อันเก่ามันเป็น
นักล่าออฟแต่เลือดยอดบ่า
อันนี้เป็นเซ็นเซอร์ของคลิกของพีเซ็กนะพีเซ็ก150มันก็ไม่มีอะไรนะคันนี้ แต่ว่า125พี่ก็อยู่ในบ้านพี่ออฟนะ ที่มี125ปาวานกับ125ไฟเลี้ยวบังลมถ้า125ไฟเลี้ยวบังลมก็อยู่ร้านพี่ออฟถ้าใครอยากให้พี่ทำ66ชัก5ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะว่าทำปาวานหรือทำไฟเลี้ยวบังลมดีคันนี้ยังไม่เสร็จหรอกก็เอาท่อมาให้แกแล้ว แกลำอยู่นะแกลำอยู่ ช่างออฟสายลำครับ มีคนนี้คนเดียวในขอนแก่น <laughs> อันนี้พี่เอามาท่อนะ ท่อเก่ามันขาด ก็เลยเอาท่อนี้มาใส่กัน อันนี้น่าจะผ่าหมกเลยเก็บใส่ที่บ้านเรา อันเก่าคอท่อมันขาด แต่พี่พามาดูตัวแรง อันนี้น่าจะเป็น GTO นะใช่ไหม
ใช่ครับ GTO
แต่ถ้าเป็น รถคันแรกของพี่ก็จะเป็นคอนคอร์ดนะแบบ ตัวเดียวกันแหละแต่ว่าคนทรงๆคล้ายๆกันก็ คนละรุ่นกันเฉยๆของพี่จะเป็นคอนคอร์ดแรงนะ ก็ทำดีๆอ่ะ
แรงครับ
นี่ก็รถลูกค้าใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้มาทำอะไรเนี่ย
อันนี้58ชัก5ครับ
โอ้58ชัก5เลย
ใช่ครับผม
ร้านนี้ลืมบอกเขา58ชัก5เขาแรงนะ110นะ มีคันหนึ่งนะที่เคยทำไว้ วิ่งประมาณ180กว่าจีนะครับ แดก R3 อ่ะไม่อยากจะคุยหรอก สมัยก่อนนะสมัยหลังถนนเดี๋ยวนี้แกไม่สนับสนุนให้ ขี่หลังถนนนะครับเพราะว่า พวกพี่ตำรวจแกขอมา แกเพิ่งโดนบุกไปใช่ไหม
ใช่ครับผม
นั่นแหละแกขอมาไง เดี๋ยวนี้แกก็เน้นแบบรถใช้งานก็ขับขี่ง่ายๆไม่รบกวนคนอื่น
ครับผม
ถ้าเป็นไปได้ก็ใส่พวกท่อผ่าหมกดีกว่าจะได้ไม่เสียดังไม่เสียงดังรบกวนคนอื่นด้วย
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวไปดูต่อนะ
ดีแล้วจะของเขา
ก็เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะแกคุยงานอยู่เดี๋ยวตัดไป
ประกบต้องผมต้องกบท่อ
ตอนคุยงานเสร็จเลยก็ได้
1 hour later.
โอเคครับตอนนี้พี่อ๊อฟแกก็คุยธุระเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูต่อเรามาดูโซนิคคันนี้ โซนิคคันนี้ทำอะไรพี่
66-3ครับ
โอ้ย3คันนี้เขาจัดสภาพไหมพี่จัดให้เขาหรือเขาจัดมาเอง
เขาจับมาครับ
วันนี้เขาจัดสภาพมาเองนะนี่ก็ประเก็นนะชัก3
เราทำเฉพาะเครื่อง แต่ใกล้เสร็จแล้วล่ะครับคันนี้ เจ้าของก็ตามแล้วแหละใกล้แล้ว
แรงไหมเนี่ย
ก็น่าจะระดับหนึ่งครับขี่สนุกขี่สนุก
ไม่แรงแต่เร็ว
<laughs>
แรงกับเร็วมันไม่เหมือนกันนะครับแยกให้ออกใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
พี่อธิบายให้ฟังหน่อยไอ้แรงกับเร็วนี่มันต่างกันยังไง
แรงมันก็แรงไง มันก็แรง กำลังเยอะไงเร็วมันก็วิ่งเร็วมันก็ ความเร็วสูงอ่ะ
แรง แรงนี่ก็คือแรง ในระยะสั้น ประมาณนั้นไหม
ก็ขึ้นอยู่กับว่า เราเอารถไปใช้ทางไหนถ้าไปใช้ทางสั้น มันก็ต้องรถอ่ะมันต้องทำทั้งแรงทั้งเร็วอยู่แล้วแหละ แต่พอทำขึ้นเครื่องขึ้นมาในบล็อกระดับหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะ พอเอาแรงมากความเร็วก็จะหาย พอเอาเร็วมากความแรงก็จะหายก็เหมือนกับว่าถ้าเร็ว ความเร็วสูงๆก็ต้องใช้ระยะทางในการวิ่งเยอะ ไกลหน่อย แต่ถ้าใครเป็นคนที่ทำเครื่องแรงนะวิ่งในระยะสั้นได้ในความเร็วสูง อันนั้นก็คือความสามารถช่างไป ส่วนใหญ่เราก็ต้องการทั้งแรงทั้งเร็ว
ใช่
ได้อย่างเสียอย่างอยู่แล้ว
แรงอย่างเสียอย่าง เร็วอย่างเสียอย่าง
อ่า
แล้วคันนี้ลูกเท่าไหร่เนี่ยพี่
อันนี้ รถไฟฟ้า
อ๋อ
รถไฟฟ้าเดี๋ยวมีโปรเจกต์ดี
คันนี้ ทำเดม
มไฟฟ้า
ไหนเดมพี่นะ
เออ
ทำ
ก็เอามาแดกรถมึงอ่ะ
รถผมพี่ก็ทำไปแล้วพี่ก็แดกรถตัวเองกันเลย ก็ไม่ได้แอคอะไรนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูอะไรดีกว่าใครสนใจอะไรก็ดูได้นะครับ
ไม่ค่อยมีแล้วอยู่ร้านหมดอยู่บ้านหมด
อะไรแกส่วนมากก็อยู่บ้านแกนะ อันนี้ก็ อันนี้ฝา110ไหมเนี่ยพี่
มี
คุปปี้
นูโว
ว่าอันนี้ฝาโนโว อันนี้ฝาอะไรเนี่ย 110 เออสกูปี้
ซิตี้ ไม่อยู่มาดูได้
นี่เสื้อ 125
อ่า
เรือนอันนี้เรือน CB 250
ใช่
ใครสนใจก็ inbox ได้นะครับผม inbox หาช่างอ๊อฟเลยนะ ก็พวกกล่อง API แกก็เป็นตัวแทนอยู่นะ ใครสนใจก็ ทักหาช่างอ๊อฟเลย อ๊อฟอซิลดะใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะมันขึ้น
พี่เปลี่ยนบ่อยอ่ะ
ไม่ได้เปลี่ยน
แล้วก็ช่างอ๊อฟลงมิติช่างอ๊อฟอซิลดะ
กูไม่ได้เปลี่ยนเมียเปลี่ยน
มันเป็น เนี่ยตัวแทน API
ก็ถ้าติดตั้งกล่องที่นี่ก็จูนฟรีตลอดชีพครับ จน เปลี่ยนรถก็จูนฟรีเปลี่ยนสเต็ปก็จูนฟรีก็แต่เป็นกล่องใบเก่าเจ้าของคนเก่า
นี่ดูสิ สติ๊กเกอร์เนี่ย นี่ด้วยนี่ ท่านสุลต่าน
เออ แต่คันนี้สุลต่านสปอนเซอร์อยู่
ใช่ น้องบุญหลงนะครับอย่าลืมติดตามนะแต่พี่ว่าพี่จะเลิกทำสนามแล้วเนี่ย ใช่ไหม
เบื่อแล้ว
เบื่อแล้ว ทำ YouTube
ทำรถก็ได้ขี่เอง <laughs> อยากขี่บ้างเดี๋ยวอ้วน มันไม่รู้
ต้องดูทรงแต่ก่อน
ดูไปดูทรงๆไป สนามเริ่มไม่สนุกเหมือนเมื่อก่อนละ
แต่ก่อนทรงผู้เสพนะครับเดี๋ยวนี้เป็นทรงผู้ขาย
<laughs> เพิ่งประกอบเสร็จเมื่อกี้เลยเนี่ย
เนาะ นี่เลยสดๆร้อนๆเลยครับ
<laughs> เพิ่งประกอบเสร็จเมื่อกี้เลยไม่รู้ติดป่ะนะ
อันนี้เป็นระบบสตาร์ทมือแท้นะครับ สตาร์ทมือแท้ ทีเดียวติด ไม่แดกอยู่แล้ว
เออติดเฉยว่ะ
เสียงน่ากลัว นี่แหละรถพี่ก็จะประมาณนี้แหละเสียงใช่ไหมพี่
ตัวเดียวกันเครื่องตัวเดียวกัน
เครื่องตัวเดียวกันแหละเอาแล้วสรุป พี่จะทำ ปลาวาฬหรือทำไอ้นี่ให้ผม ไฟเลี้ยวลม
มันก็ขึ้นอยู่กับแกเพราะว่าทำปลาวานเองก็จะหมดน้อยเรื่องระบบไป ใช่ไหมล่ะถ้า
แต่ว่าทรงมันไม่เหมือนกันใช่ไหม
ไม่เหมือนแต่ว่าถ้าเองเอาไปขี่เล่นอ่ะ ถ้าแบบเป็นรถล่องไกลๆอ่ะปลาวานใช่ไหมแต่แค่ว่า
สเต็ปนี้เท่าไหร่เนี่ยพี่
ถ้าเดี๋ยวนี้ รับสตาร์ทอยู่ที่ถ้าเครื่องไม่เกี่ยวกับส่วนที่มันเสียหายนะก็อยู่ที่ประมาณ35,000 40,000
ประมาณนั้นครับก็ถามว่าแพงไหมก็ไม่แพงนะก็ มันต้องใช้ข้อมูลอ่ะไล่มานานแล้วพี่ก็ไล่มา
ก็
นาน
ต้องมาดูตอนที่พี่พังอ่ะ เออ
พังเยอะอะยับอ่ะ
ตอนที่พี่ว่าเฮ้ยเราถ่วงตรงนี้ให้หนักกว่านี้ไหมเราเปิดรูใหญ่ไหมเปิดรูเล็กไหม ใช้แคมตัวนี้ตัวนี้ใช้หัวฉีดเบอร์นี้ใช้คลัตช์แบบนี้แม้กระทั่งผ้าคลัตช์เนี่ยต้องใช้ของยี่ห้อไหน สปริง weight น้ำหนัก ทุกอย่างมันต้องขึ้นอยู่กับการเอาใส่แล้วเอาไปลองพอจนเราเจอว่าเออเนี่ยคือค่ากลางที่ดีที่สุดแล้ว สามารถสมมุติอย่างคันนี้พังเอาของอะไรเขียวอีมาใส่ก็วิ่งเหมือนเดิมเขียวอีเอาของคันนี้มาใส่ก็วิ่งเหมือนเดิมซึ่ง มันเหมือนกันเราทำเพื่อพัฒนาเอาไปให้รถลูกค้าอยู่แล้วไง มันก็เลยไม่ต้องคิดมากว่าจะไม่ได้ของจริงอ่ะว่าแต่คุณซื้อของเอาเงินมาซื้อของจริงได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง
คันนี้วิ่งกี่วี
ก็เท่าที่ test มันก็มีอยู่74แหละ
200เหรอ
ใช่ครับ
แล้วถ้า400เหรอ
400ไม่เคย
ถ้า
400ไม่เคยเพราะว่า
200 1 เมตรเนาะ
201มันก็มีอยู่74ต้นอยู่แล้ว
74ต้น
น้ำหนักเต็ม ไอ้ที่เห็น73นี่ก็ปะปลายบางครั้ง
อยู่ที่
นานๆทีแต่ว่าวิ่งพอไปแข่งจริงไม่ได้ <laughs> ไปแข่งจริงบางครั้งมีความกดดันมีอะไรไงมีความกดดันมี
ใช่ก็อยู่ที่ตัวขี่ด้วย
ใช่น้ำหนักรถ ในวันที่เราแข่งในตอนที่เราไล่ไปบางครั้งก็รถคันอื่นก็แรงแรงเหมือนกันไม่ใช่ว่าเราแรงแต่ว่า จังหวะในวันนั้นถ้าวันที่เราจังหวะดีเราก็ได้ที่หนึ่งกลับมาใช่ไหม
จังหวะไม่ดีก็ได้ที่สองที่สามไปหรือไม่ได้เลย
อ่าแล้วก็ไม่ได้เลยเลยเออ ก็แล้วแต่แข่งรถมันมีแพ้มีชนะแต่ว่า
ธรรมดา
ถ้าเครื่องตัวเนี้ยสามารถวิ่งโลได้ด้วย แค่เปลี่ยนสเตอร์เปลี่ยนแคมแล้วก็เปลี่ยนเบรก ทุกอย่างอำนวยหมด
ก็อย่างที่พี่แบงค์ขี่ KLX อะ step เดียวกันนะ นั่นแหละ
step เดียวกันเพราะว่าตอนนั้นก็เอาเครื่องรถแข่งเอาเครื่องเก่าคันนี้ เครื่องเก่าคันนี้ ยกใส่ดีเซลคอนก็ยังวิ่ง low ได้เองก็ขี่อยู่ก็เป็นเครื่องรถสั้นแต่ว่า
คันที่พี่หน้าแหกอะ
แต่ว่าคือตอนนั้นอ่ะเครื่องมัน เราเอามาทำเสร็จแล้วปุ๊บมีคนซื้อเราก็ขายเราก็ทำตัวใหม่ขึ้นรถแค่นั้นเองไม่มีอะไร มันโหวิ่งโลมันก็ไม่ใช่เล่นๆนะ เกียร์สี่ทำงานมานี่รู้เรื่องเหมือนกันนะ
<laughs> วีดอะ ปีดปาร์ตเลย
ง่ายๆยาวๆทนๆเหมือนกันครับขึ้นอยู่กับเรารักษา น้ำมันเครื่อง ทำเครื่องตั้งหลายหมื่นแต่ใช้น้ำมันเครื่อง200-300ก็ไม่ใช่อ่ะแล้วก็น้ำมันเครื่องงบผมก็ลิตรละ1,000 กว่าบาทอยู่แล้ว
ใช้อะไรนะพี่ 3V 300 300V
ใช่ นั่นแหละก็แล้วแต่จะคิดกันเอา
ของหายากเลย
<laughs> แล้วแต่จะคิดกันเอาบางครั้งบอกก็ไม่เชื่อ บางครั้งมันเจอของปลอมไง ปลอม ก็ซื้อกับตัวแทนจำหน่ายที่น่าจะไว้ใจได้ แต่ถามว่าน้ำมันบางตัวเนี่ย มันดีสำหรับคันนี้ดีสำหรับเครื่องแบบนี้แต่พอเอาไปใส่อันอื่นอาจจะยังไม่ดีก็ได้เหมือนพี่ลองน้ำมันเครื่องอีกตัวหนึ่ง แพงดีเหมือนกันแต่คลัตช์ลื่นเราก็ต้องมาดูว่าน้ำมันเครื่องตัวนั้นรองรับคลัตช์เปียกไหม น้ำมันเครื่องตัวนั้นอาจจะเหมาะสำหรับรถออโต้
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเราไม่ขอพูดชื่อแบรนด์ เพราะว่าเราซื้อใช้
แต่ถ้าใส่ออโต้แล้วดีจริง
ดีกว่าตัวนี้
ลื่น
ดีกว่าเอาอันนี้ไปใส่ออโต้เราต้องเลือกน้ำมันให้ถูกประเภทรถ
ลื่นเลย
แล้วดูว่ารถเราอะทำอะไรมาบ้าง แค่นั้นเองไม่มีอะไร ก็อยากปรึกษาได้แต่ขอปรึกษาจริงๆจังๆไม่เกรียนน่ะ
ไม่ขี่ได้ไหมเนี่ยพี่
ได้
พี่ไปลองขี่ให้ผม
โอ้ยรถเยอะเดี๋ยวต้องใส่ เดี๋ยวต้อง เอาเป็นว่าเดี๋ยว ต้องใส่รถไปอ่ะไปใน
โอเคครับเดี๋ยวตัดไปตอนเรายกไปที่ถนนปิดเลยดีกว่า
2,000 years later.
แรงนะคันนี้แรงนะ 7.4 บางทีก็ 7.3 นะ แรงเกิน ออกธรรมดาก็ได้
แล้วน่าจะขี่
2,000 years later.
โอเคครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผมช่องบังซิบรอแซะรูนะครับ แล้วก็ช่างอ๊อฟอะซึระดะนะครับผม YouTube อะไรนะพี่
ช่างอ๊อฟอะซึระดะ
ช่างอ๊อฟอะซึระดะนะครับ อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แกด้วยนะครับผม แกเปิดช่องแล้วแหละ น่าจะเปิดพร้อมๆเดียวกันกับผม
ไม่ ใช่แต่ว่าถ้าคนติดตามถึงพันเมื่อไหร่จะมีคลิปเด็ดๆลงแล้วก็ลงต่อเนื่องเลย
คลิปอะไร AV
ไม่รู้ดิ
ชิป
<laughs>
นะครับ นี่ก็ขายนะครับ ขายไงไม่มีพี่
ของเล่นใหม่ของเล่นใหม่
ก็อย่าลืม add ไปเล่นเกมกันด้วยนะครับผม แอดมีแอดนำหน้านะครับ @th45 นะครับผม อย่าลืมไปเล่นกันนะครับผม สำหรับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ